สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ MotorMinded ที เอช วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า รุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นการพัฒนาที่น่าตื่นเต้น ทั้งในด้านดีไซน์ความทันสมัยเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ครบเครื่องมากกว่าเดิม เหมาะทั้งสำหรับผู้ใช้ทั่วไปและสายออฟโรดที่ต้องการความแข็งแกร่งและความหรูหราในคันเดียว Toyota Hilux Revo รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับภาพลักษณ์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง ทันสมัยและมีความพรีเมียมมากขึ้นเริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ ในเวอร์ชันนี้ Toyota ได้อัปเกรดกระจังหน้าให้มีดีไซน์ที่ใหญ่ขึ้น และดูทรงพลังมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะรุ่น จี อาร์ Sport ที่มาพร้อมชุดแต่งสปอร์ตเต็มรูปแบบ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector ดีไซน์เฉียบคมพร้อม Daytime Running Light ที่เสริมความล้ำสมัยได้เป็นอย่างดี ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding ที่มีรูปทรงใหม่ให้ดูโดดเด่นยิ่งขึ้นเมื่อมองจากด้านหลัง กันชนหน้าหลังออกแบบใหม่ให้รับกับตัวรถมากขึ้น โดยมีเส้นสายที่คมชัดและมีการปรับปรุงแอโรไดนามิกเพื่อให้การขับขี่มีความนิ่งและประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น รุ่น สี่ ประตู Double Cab มีการออกแบบหลังคาให้มีความลู่ลม รวมถึงเสาอากาศแบบครีบฉลามที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ทันสมัย ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วหรือ ยี่สิบ นิ้วในบางรุ่นได้รับการออกแบบใหม่ด้วยลวดลายสปอร์ต พร้อมยางที่มีความทนทานสูงตอบโจทย์ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเรียบในเมืองหรือทางออฟโรดในต่างจังหวัด เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายใน Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า จะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในเรื่องของคุณภาพวัสดุและการจัดวางอุปกรณ์ภายในห้องโดยสาร แผงคอนโซลหน้ามีดีไซน์ที่ล้ำยุคมากขึ้น พวงมาลัยหุ้มหนังแบบมัลติฟังก์ชันที่มีปุ่มควบคุมต่างๆใช้งานได้ง่ายพร้อมแป้น paddle shift ในรุ่น จี อาร์ Sport เพื่อความเร้าใจในการขับขี่ หน้าจอแสดงผลกลางแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วหรือ สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางในตัวและเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ภายในรถเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ในสไตล์สปอร์ตหรือหนังแท้ขึ้นอยู่กับรุ่น มีระบบปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัติแบบ Dual Zone และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ในด้านความปลอดภัย Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ยังคงจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเช่นระบบเตือนก่อนการชน Pre-Collision System ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Alert ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบตรวจจับคนเดินถนนและระบบช่วยจอดอัจฉริยะพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ขุมพลังยังคงเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร ที่มีการปรับปรุงในเรื่องของอัตราการเร่ง การประหยัดเชื้อเพลิงและการลดเสียงเครื่องยนต์ให้เงียบมากขึ้น รุ่น สองจุดแปด ลิตร สี่คูณสี่ ให้แรงม้าสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดาในบางรุ่น และยังคงมีโหมดขับเคลื่อน สี่ ล้อ พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายสำหรับสายลุยตัวจริง อีกหนึ่งจุดเด่นคือการปรับปรุงระบบช่วงล่าง โดยในรุ่น จี อาร์ Sport จะมาพร้อมโช้คอัพแบบ monotube ที่ช่วยให้การขับขี่นิ่งและมั่นใจยิ่งขึ้น ส่วนรุ่นมาตรฐานก็มีการปรับเซตเพื่อให้รองรับทั้งการใช้งานในเมืองและบนถนนทุรกันดารได้ดียิ่งขึ้น ระบบเก็บเสียงและฉนวนในห้องโดยสารมีการปรับปรุงให้ดีขึ้น ช่วยลดเสียงจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้บรรยากาศในการขับขี่รู้สึกเงียบและหรูหรายิ่งขึ้น ไม่ต่างจากรถ เอส ยู วี ระดับบนเลยทีเดียว พูดถึงเรื่องราคา Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยเปิดตัวด้วยราคาที่หลากหลายขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ โดยมีราคาตั้งแต่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น Entry ไปจนถึง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น จี อาร์ Sport สี่ คูณ สี่ ที่มีอุปกรณ์จัดเต็มทั้งนี้ราคาดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามโปรโมชั่นและศูนย์บริการในแต่ละพื้นที่ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานได้อเนกประสงค์ มีความแข็งแกร่งทนทานและให้ภาพลักษณ์ที่หรูหราเหมือนรถยนต์นั่ง Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ทั้งในแง่ขององค์การใช้งานจริงการบรรทุกและสมรรถนะในการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือต่างจังหวัด Toyota ยังคงยืนหยัดในความเป็นผู้นำด้านกระบะในตลาดไทย และการเปิดตัวรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวที่ตอกย้ำถึงคุณภาพ ความใส่ใจและการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งหากคุณเป็นคนที่กำลังมองหารถที่ใช้งานได้ทุกรูปแบบ พร้อมความสบายและความปลอดภัยครบถ้วน Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า คุณอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน